เทรนด์ใหม่ของดาราสาว ถึงคราวโชว์กล้ามหน้าท้อง ใครว่าจะมีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่จะโชว์กล้ามท้องซิกแพคแบบแน่นๆ มาอวดในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก เพราะว่าเวลานี้สาวๆ ก็ได้ขออินเทรนด์โชว์กล้ามหน้าท้องที่ fit and firm เรียกว่าใครเห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะสาวๆ ในวงการบันเทิง ที่ต่างโชว์ความสวยของกล้ามหน้าท้องให้ได้เห็นกันในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ว่าแต่จะมีใครกันบ้างนั้น ลองไปส่องดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเริ่มกันเลยค่ะที่คุณแม่ยังสาวอย่างนุกสุธิดา ที่ดูแลตัวเองดีๆ ด้วยการออกกำลังกาย ฟิตเนส ซิทอัพ ยกเวท แถมยังใช้เวลาไม่นานในการเพิ่มซิกแพคหน้าท้อง เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น โอ้โห งานนี้เรียกว่าหลายคนก็เลยยกให้เป็นไอดอลในการออกกำลังกายเลย อ้าว ใครที่อยากจะหุ่นดีเป๊ะเวอร์ แถมมีซิกแพคเลิศๆแบบสาวนุกแล้วก็ลองทำกันดูนะจ๊ะ มาต่อกันเลยค่ะที่สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณนางเอกสาววิกพระรามสี่ที่พักหลังก็หันมาเอาดีกับการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการวิ่งในสถานที่ต่างๆ แถมยังโชว์หุ่นสวยฟิตเปรี๊ยะด้วยชุดออกกำลังกาย กางเกงฟิตรัดเข้ารูปกับกล้ามรัดแบบครึ่งตัวโชว์เห็นหน้าท้องที่มีซิกแพคอันสวยงาม แหม รักษาหุ่นได้ดีแบบเนี้ย รับรองหนุ่มๆต้องตะลึง นี่ก็ไม่แพ้ใครเช่นกันค่ะ เพราะว่ารักษาหุ่นได้ดีตลอด สำหรับนางเอกสาวปูไปยา ที่ไม่ขอตกเทรนด์หันมาเลี้ยงกล้ามหน้าท้องกับเขาเหมือนกัน ซึ่งสาวปูเล่นทั้งฟิตเนส ต่อยมวย เล่นโยคะ โอ้โห สาวรักสุขภาพฝุดๆ งานนี้สาวปูก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่า การที่มีซิกแพคสำหรับผู้หญิงมันดูเท่มากๆ อ้าว ใครที่อยากจะเป็นสาวเท่ก็ลองดูนะจ๊ะ ว่ากันต่อเลยค่ะที่นางเอกสาวชมพู่อารยา เรียกว่าเป็นสาวที่ดูแลตัวเองดีเช่นกัน เพราะว่าดูแลร่างกายตัวเองด้วยการเล่นโยคะ ซึ่งสาวชมก็เล่นได้ทุกท่า ไม่ว่าจะเป็นท่ายากก็ตาม แถมหุ่นยังดีดีจนต้องอวดหุ่นให้สาวๆได้เห็นผ่าน IG ของเธอเองอะแต่ขอบอกค่ะว่าเมื่อเห็นภาพซิกแพคหน้าท้องของเธอแล้ว สาวๆต้องอิจฉานะจ๊ะ หากจะไม่พูดถึงสาวคนนี้คงจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเจ้าแม่โยคะอย่างเคทเบโอนี่ที่ไม่ว่าจะท่าไหนเคทก็ทำได้หมด ทั้งท่ายืนท่านั่ง เรียกว่าท่ายากจัดมา คุณแม่สาวทำได้หมด แถมลีลาในการเล่นของสาวเคทก็ไม่น้อยหน้า เพราะว่ามีผู้ช่วยอย่างสามีมาเป็นคู่เล่นโยคะนั่นเอง ส่วนเรื่องรูปร่างของสาวเคทคงไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าเธออวดหน้าท้องแบบแข็งแกร่งให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ ในช่วงที่เธอฝึกโยคะ ใครที่อยากจะเล่นก็ลองเข้าไปดูใน IG ของเคทได้นะคะ ส่วนรายนี้แต่งงานรอบที่2ไปแล้วค่ะกับหนุ่มตาน้ำข้าว แต่ไม่เคยปล่อยตัวให้หุ่นอวบอันสำหรับสาวเมจิกอโนมา เพราะว่าตอนนี้เมจิกหุ่น fit and firm มากๆ พร้อมกับโชว์หุ่นดีๆ ที่เห็นหน้าท้องแบบมีซิกแพคให้สาวๆได้เห็นถึงความ firm ผ่านใน IG ของเธอเอง แถมยังแนะนำการออกกำลังกายที่เธอทั้งเล่นฟิตเนส ซิทอัพ วิธีการสร้างกล้ามเนื้อ โอ้ยเรื่องราวดีๆแบบนี้ เพื่อสุขภาพสาวเมจิกมีแนะนำเพียบจ้า ปิดท้ายกันที่สาวโยยศวดีกันบ้างค่ะ กับการโชว์หน้าท้องให้สาวๆได้อิจฉาผ่านใน IG พร้อมกับขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งก่อนหน้านี้สาวโยก็ได้โพสต์หุ่นเป๊ะเวอร์กับอดีตเพื่อนซี้อย่างสาวบีน้ำทิพย์ให้ได้เห็นกันผ่านทางอินสตาแกรมเช่นกัน เนื่องจากเชิญชวนให้สาวๆ มาใส่ใจสุขภาพด้วยการกินอาหารโยบี Diet Food แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เห็นภาพที่ทั้งคู่มาโชว์หุ่น fit and firm พร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่าทั้งคู่ก็กลายเป็นอดีตเพื่อนซี้กันไปซะแล้ว เนื่องจากมีปัญหากันเพราะว่าเรื่องธุรกิจนั่นเอง อ้าว ใครที่อยากจะเอาเคล็ดลับของบรรดาสาวๆไปใช้ ก็เอาไปได้เลยนะเจ้าค่ะ